ถกกันสนั่นคว้าแต่ผู้ชายตัวท็อปของวงการ รวม สิบสอง พระเอกของปุ๊กลุกฝนทิพย์ เปิดผลโหวตเคมีคู่ไหนชนะเลิศ ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล นางเอกสาวสุดฮอตจากละคร วิวาฟ้าแลบ เรียกว่าผ่านละครมาไม่น้อย แต่ต้องบอกว่าแต่ละเรื่องนั้นก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ อีกทั้งยังได้ร่วมกับพระเอกตัวท็อปของวงการมาแล้วหลายคน และต้องบอกว่าเคมีดีกับพระเอกทุกคนเลยทีเดียว ถ่ายทอดตัวละครได้อย่างลงตัว มาดูกันว่ามีพระเอกคนไหนบ้างที่เล่นคู่กับปุ๊กลุกฝนทิพย์มาบ้างแล้ว หนึ่ง โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ พระเอกคู่จิ้นคนล่าสุดที่ได้ร่วมงานกับปุ๊กลุกฝนทิพย์ในละครเรื่องวิวาฟ้าแลบ สอง เจด เจดพิพัฒน์ พระเอกคนแรกที่ปุ๊กลุกข้ามมาเล่นละครให้กับช่องวัน เจอกันในละครเล่ลวง สาม พุทธ พุทธิชัยเกษตรศิลป์ พระเอกที่ปุ๊กลุกได้ร่วมงานหลังเป็นอิสระในละครเรื่องปาฏิหาริย์รัก สี่ อ๋อมอรรคพันธ์ เป็นพระเอกที่โคจรมาเจอปุ๊กลุกในละครหลายเรื่อง สำหรับอ๋อมทางแม่อายสะอื้น ห้า มิกทองระยะ พระเอกสูงยาวเข่าดีอีกคนที่ช่องเจ็ด ทำเรตติ้งสูงมากจากละครเจ้าสาวจำยอม หก ไม้พัชรเดช พระเอกคู่บุญของปุ๊กลุก จนพัฒนามาเป็นคู่จิ้นในที่สุด ทั้งคู่เจอกันในละคร รอยรักแรงแค้น เจ็ด เวียศุกลวัฒน์ พระเอกตัวท็อปของช่องเจ็ด ที่แจ้งเกิดบทดราม่าให้กับปุ๊กลุกได้ดี ในละครเรื่องเพื่อนแพง แปด นิววงศกร พระเอกที่ได้ร่วมงานกับปุ๊กลุกที่ช่องเจ็ด ในละครเรื่องเพลงรักบ้านนาและเรือนกาหลง เก้า ไผ่พาทิต พระเอกมาดอบอุ่นน่ารักใสๆคนนี้เคยเจอปุ๊กลุกในละครสุภาพบุรุษบ้านทุ่ง สิบ บอส โตนนท์ พระเอกลุกน่ารักอีกคนที่ได้ร่วมงานกับปุ๊กลุก สมัยเข้าวงการใหม่ๆในละครเรื่องมนรักแก้บน สิบเอ็ด เอส กันตพงศ์ พระเอกลุกเข้มคม เอส เคยโคจรมาเจอกับปุ๊กลุกในละครเรื่องเรือนล้อมรัก สิบสอง วี วีรภาพ พระเอกละครคนแรกของปุ๊กลุกในการก้าวมาเล่นสนามละคร โดยเริ่มเล่นละครเรื่องคุณพ่อหวานแหวว